ฉันขอแค่เธอ
รุนแรงมากเลยนะคะ
Candy on the Run มาแชร์เพลงให้แฟนคลับฟังกัน
Two O'clock ค่ะของโดรีนะคะ พอดีว่า random มาแล้วเปิดเจอมันเป็นเพลงฟังสบายๆ ก็เลยอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังแบบว่าเผื่อวันไหนขับรถไปเที่ยวสบายๆ หรือว่าแบบว่าเปิดมาช้ำๆจะฟังอะไรดีก็ฟังเพลงนี้ได้ค่ะ
เพลงดึมๆค่ะ เอ็ม วี เลิศมากนะ จริงๆ ถ้าเกิดแบบใครไม่ดูคือพลาดมาก พี่เจฟหล่อมากค่ะทุกคน อันนี้คือเหตุผลหลัก
ซูลูปากาตาปาเฮ เอ๊ะนี่ชื่อพูดชื่อถูกไหมนะ ความหมายเพลงนี้ดีค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นการส่งความคิดถึงให้กับแฟนๆด้วย ฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ
ผู้ใด คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม
ค่ะ
Moral of Story ค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวของชีวิตดีค่ะ รู้สึกว่าช่วยให้ทำใจได้ง่ายขึ้นเวลาที่แบบเราเจอคนแย่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเป็นเพลงที่เปิดคาไว้ใน Spotify ได้ปะ
อันนี้
Colorful Miss จากวง The Main Squeeze ค่ะ ฟังแล้วแบบมัน feel good ดีอะชอบฟังเพลงอะไรที่มันแบบไม่ต้องหนักเกินไปอะไรเงี้ย